สนับสนุนโดย อิชิตัน ทัวร์ยกแก๊ง เที่ยวกับตัน มันกับโน้ต ใจเขาใจเราคือสิ่งที่เรายึดมั่น กรุงเทพประกันภัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะแมงโก้แบงโก้วันนี้นะคะ เราต้อนรับเดือนเมษายนค่ะ เดือนเมษายนใครๆก็รู้นะคะว่ามีวันสำคัญคือวันสงกรานต์นะคะ แต่ว่าบุคคลบางส่วนยังไม่ทราบนะคะว่ายังมีวันผู้สูงอายุและวันแห่งครอบครัวด้วย ทั้ง 3 วันนี้เป็นวันที่ทำให้ครอบครัวต่างๆ ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันรวมถึงการรำลึกถึงพระคุณผู้ใหญ่ที่อยู่ในครอบครัวของเราด้วยนะคะ วันนี้ค่ะรายการของเราก็เลยพาคุณผู้ชมมานอกสถานที่มาเยี่ยมครอบครัวคนบันเทิงอีกครอบครัวหนึ่งนะคะ ซึ่งอยู่ยงคงกระพันอยู่มายาวนานมาก แล้วก็เป็นที่รักของลูกของหลานในวงการบันเทิงมานานแล้วนะคะ วันนี้เรามาคุยกับครอบครัวเค้ามูลคดีกันถึงที่บ้านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีลูกสวัสดีสวัสดีด้วย
สวัสดีค่ะ แม่ทุม ค่ะ แข็งแรงขึ้นมากแล้วนะคะ ตอนนี้
นี่ถือว่าแข็งแรงน้อยนะ
โอ้โห
นี่
มีแข็งแรงมากกว่านี้อีก
แข็งแรงมากกว่านี้ทุกทีมาอย่างนี้นะ
ยิ่งไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ วันนี้ถือว่า โอ้ยแตก
พ่อรองเป็นไงวันล่าสุดอาการของแม่ทุมเท่าที่ดูแล
ก็ ดีขึ้นนะ
ค่ะ
ก็มันก็เป็นอะไรที่เราในครอบครัวทุกคนพอใจอะ
ค่ะ
เรารับได้แล้วตอนเนี้ยคือทุกอย่างมันดีขึ้นหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องความจำไม่ว่าจะเป็นการเดินตอนนี้ก็อาจจะเดินช้าหน่อยแต่ว่าให้เดินสักพักก็คงจะดีขึ้นเรื่องความจำเวลานี้จำได้หมดจำรหัสตู้เซฟได้คือใช้ได้
ค่ะ ค่ะ อันนี้สำคัญที่สุด
สำคัญที่สุด
เดี๋ยวให้แม่ทุมกระซิบบอกหนูแล้วกันเนาะ <laughs> ดีไหมคะ
<laughs> ได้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 
วันนี้วันผู้สูงอายุกับวันของครอบครัวดิฉันพยายามที่จะ
<laughs> ค่ะ
คุยกับทั้งสองท่านนี้เพื่อให้ความเห็นความสำคัญของวันสองวันนี้ซึ่งหลังๆมาเด็กรุ่นใหม่มักจะละเลยกันไปเยอะนะคะ
อืม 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 อืมอืมอืม
ค่ะ
อยากจะให้พ่อทุมกับ พ่อรองกับแม่ทุมเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยว่าในอดีตนั้น
อ่าฮะ
ความสัมพันธ์ของคนในแวดวงบันเทิงระหว่างผู้ใหญ่กับเด็กเทียบกับตอนนี้มันต่างกันไปยังไงบ้าง
อืม คือสมัยก่อนสมัยพ่อรองเข้ามาสู่วงการบันเทิงใหม่ๆ
ค่ะ
ตอนนั้นอายุแค่18 17 18ตอนนั้นหลังจากตอนเด็กเข้ามาแล้วนะ
ค่ะ อืม
พ่อรองเข้าวงการบันเทิงตั้งแต่ปี 2500 2498 มันก็ได้เจอกับผู้ใหญ่มามากมายแต่มาสนิทกับพวกท่านเหล่านั้นประมาณปี
ค่ะ
2507
อืม
เราก็ให้ความเคารพท่านและท่านก็เมตตาเรา
อืม
คือเด็กทุกคนสมัยนั้นน่ะถ้าเจอผู้ใหญ่ที่สูงวัยกว่า เราไม่รู้จักหรือรู้จักก็ตามแต่เราจะให้ความเคารพ
ค่ะ
นะยกมือไหว้นะแล้วมีอะไรก็ปรึกษาหารือท่าน
อืม ค่ะ
คือคนสมัยก่อนเนี่ยมันอยู่กันแบบครอบครัว
อืม
คนบันเทิงสมัยก่อนแบบครอบครัวไม่มีค่าย
อืม
ไม่มีว่าเธออยู่ค่ายนั้นฉันอยู่ค่ายนี้ไม่มีทุกคนเหมือนกันหมด
อืม ค่ะค่ะแล้วตอนนี้ล่ะคะเด็กรุ่นใหม่ๆอืม
จะไปว่าเด็กมันก็ไม่ได้นะ จริงๆผู้ใหญ่ทำให้เด็กเสีย เอออาจจะจริงๆอ่ะผู้ใหญ่ไปแบ่งค่ายไงแบ่งค่ายฉันอยู่ค่ายนี้เธออยู่ค่ายนี้นะอย่าไปยุ่งกับค่ายโน้น
ยังไงคะ อืม ค่ะ
บางทีมันก็เพื่อนกันทั้งนั้นอ่ะ
อืม
เวลาเจอกันอยากจะก็ไม่ได้ผู้จัดการที่คุมไปก็เฮ้ยให้อย่า
อืม
เนี่ยมันก็ลำบากไปโทษเด็กทีเดียวก็ไม่ได้ต้องโทษผู้ใหญ่อะนะ
อืม ค่ะค่ะอ่ะแม่ทุมบ้างวัน
อืม
ครอบครัวนะคะวันผู้สูงอายุ
ค่ะ
อยู่ในเดือนเมษายนวันที่คนจะให้ความสำคัญแม่ทุมอยากจะเห็นอะไรจากลูกหลานวงการบันเทิงรุ่นหลังๆบ้าง
อืม
แม่ทุมจะสอนตลอดเลย
อยากเห็นอะไร
อยากเห็นอะไรบ้างคะ
ก็จะสอนให้เขาทำตัว
อืม ไม่ใช่ถามว่าอยาก
ก็อยากเห็นอะไรก็จะสอนให้เขาทำตัวก็อยากเห็นให้เขาทำตัวดี
เออเออเออ
ค่ะ ดียังไงบ้างคะ
ๆคือหมายถึงว่าให้เคารพผู้ใหญ่
อืม
ให้มีความเคารพให้มีความ
เออ
เราเด็กนะ เราต้องมีความเคารพผู้ใหญ่นะ
อืม
เราอายุเท่าไหร่
อืม
เรามีความเป็นยังไง
อืม
แม่ทุมจะสอนตลอด
อืม
ค่ะ
นี่คือความคิดของแม่ทุม
อืมอืม
อืม
นี่คือความคิดเห็นของแม่ทุม
อืมค่ะ
อืม
นะคะ
ค่ะ
คือถ้าถามแม่ทุมก็จะตอบอย่างนี้ คือ
อืม
อืม
ควบคุมไปเลย
อืม
อืมค่ะ
หมายถึงควบคุมไปเลยว่าทุกอย่าง ต้องทำอย่างนี้
อืม
อืมค่ะค่ะทีนี้หันกลับมาในครอบครัวของเราบ้างครอบครัวเค้ามูลคดีช่วงเวลาที่ยากลำบากมันผ่านมาแล้วยากลำบาก
อืม อืม อืม
ค่ะ
ที่สุด พ่อรองคิดว่าอะไรเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เราผ่านจุดยากลำบากที่สุดของครอบครัวเรามาได้
คือมันเป็นกำลังใจนะ
ค่ะ
คือทุกคนต่างเป็นกำลังใจให้กันและกัน ยุ้ยรู้ว่าพ่อท้อยุ้ยจะให้กำลังใจพ่อ
ค่ะ
เข้มแข็งไว้นะพ่อยังไงก็ผ่าน วันที่ยุ้ยบอก ยุ้ยจะเริ่มรับไม่ได้บอกยุ้ยต้องเข้มแข็งลูกเดี๋ยวมันก็ดีทุกอย่างเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น
อืม
ต่างคนต่างเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน บ้านเราอยู่กันด้วยความห่วงหาอาทรซึ่งกันและกัน
ค่ะ
พ่อรองเนี่ยจะมีมติของตัวเองว่าพ่อรองเป็นหัวหน้าครอบครัวจะต้องอดทน ต้องยอมสละความสุขทุกอย่างเพื่อให้ทุกคนในครอบครัวมีความสุขเพราะฉะนั้นเรื่องแค่นี้มันก็มันต้องมีบ้างอ่ะจะว่าเราไม่เสียใจไม่ท้อ ไม่เครียดมันเป็นไปไม่ได้โกหกอย่างนั้นโกหก
อืม
มันมีแต่ว่าเราต้องหาวิธีทำให้มัน กลับมาดีขึ้นให้ได้
อืมค่ะแล้วทางการให้กำลังใจกับแม่ทุมล่ะคะ
พ่ออยู่เคียงข้างเขาตลอดทำให้ทุกอย่างเมื่อยขาพ่อก็นวดตีหนึ่งตีสองทีปลุกพ่อนวดถีบพ่อลุกขึ้นมานวดให้
อืม
เข้าห้องน้ำพ่อถอดยกทรงถอดกางเกงในทำให้ทุกอย่างประคองเข้าห้องน้ำ
อืม
ถ้าไม่สบาย
อืม
อืม
พ่อจะทำให้ ไม่งั้นไม่เรียกพ่อหรอก
<laughs>
เปรียบเหมือนพ่อเลย
อืม
อืม
แม่ทุมล่ะพอเวลาที่เรายากลำบากในชีวิตแล้วพ่อรองอยู่ข้างๆเราเราไม่ทิ้งเราไปไหน
อืม
ค่ะ
ความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้าง
ก็บอกแล้วไงเรียกเหมือนพ่อ
อืม
คำว่าพ่อนี่คือ เหมือนพ่อคนที่สอง
อืม
คำว่าพ่อนี่จริงๆแล้ว เราจะต้องมีพ่อคนเดียวใช่ไหม
ค่ะ
คำว่าพ่อนี่จริงๆแล้วเรียก ซ้ำไม่ได้แต่แม่เรียกพ่อตลอดชีวิตมาเลย
อืม
เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจค่ะ
อืม
ค่ะ พ่อรองล่ะครับการที่ ชีวิตเราก็ต้องเปลี่ยนไป
อืม
นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกมันผ่านความยากลำบากนะทั้งสภาพจิตใจเราแล้วก็การดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง
อืมอืม อืมอืม
กิจวัตรประจำวันของพ่อทุกทีต้องออกไปเล่นละครเล่นหนัง
อืม
นะคะทำงานมันเปลี่ยนไปยังไงบ้างตอนเช้าตอนนี้ตื่นขึ้นมาตอนเช้ายังไงมั่ง
มันจะถามว่าเปลี่ยนไหมมันก็ไม่เปลี่ยน ทุกวันนี้พ่อก็ตื่นตี 5นะ
ค่ะเหมือนเดิม
ตีห้าเหมือนเดิมไปทำงาน อย่างวันนี้ไปทำรายการของอเมริกา2 โมงก็กลับมาบ้านก็มาอยู่กับเขาก็ไม่ออกไปไหนอย่างตี 5ออกไปถ่ายละครไปต่างจังหวัดก็จะโทรศัพท์มาทานข้าวหรือยังเอายาให้แม่ทานหรือยัง
อืม
แม่อยากทานอะไรตอนเย็นจะโทรถามพอเสร็จงานเราก็จะบึ่งกลับบ้านทันทีเป็นอย่างเงี้ยกลางคืนกลับมาก็บางทีกลับมาสองยามพอจะนอนจะหลับจะหลับเขาสะกิดพ่อพ่อพ่อจับทุมลุกขึ้นนั่งเอาเราก็ต้องจับเขาจับเขานั่งเรียบร้อยเราก็ลงนอนพอจะหลับจะหลับพ่อพ่อพ่อเอาทุมลงนอน
อืม อืม ค่ะ อืม
มันอยู่อย่างเงี้ยทั้งคืนอ่ะแต่เราก็ต้องทนอ่ะทำไงเพราะเขาไม่เหมือนอย่างเรา
อืม อืม
เขาเป็นอย่างเนี้ย ยังไงมันก็ต้องทนอ่ะ
อืมค่ะความผูกพันที่มีระหว่างสามีภรรยา
อือฮึ
ตอนนี้ยาวนานกี่ปีแล้วนะคะที่
45 ปีวันที่16พฤษภาเนี่ยครบ45
45ปี
ปี
45ปีแล้วยาวนานมากนะคะ
ครับ
แม่ทุม45ปีที่ผ่านมาประทับใจอะไรในตัวของพ่อรองบ้าง
ก็บอกแล้วว่าประทับจน ไม่มีอะไรจะอธิบาย
ประทับ
เออ
ประทับใจจน หาอะไรอธิบายไม่ได้นอกจากคำว่าพ่อ
เออ
อืม อืม
อืม
ชื่นใจค่ะ
เข้าใจไหม ไม่มีอะไรอธิบายนอกจากคำว่าพ่อ
อืมค่ะ
อืม
พ่อคนที่สอง
อืม
พ่อรองนะคะอะไรคือสิ่งที่ทำให้พ่อรองรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้คือคนที่เราต้องดูแลไปตลอดชีวิต
อืม คือเราต้องบอกว่าการที่เราคบกันเนี่ยเขามีความห่วงหาอาทรเรา
ค่ะ
ยามเราไม่สบายเนี่ยเขาจะมาหามาดูและเวลาเราลืมตามาเราจะเห็นเขาอยู่ตลอดเวลา มองไปปั๊บเจอเขามองไปปั๊บเจอคุณแม่เจอญาติพี่น้องแต่ทุกครั้งก็ต้องเจอเขาตลอด
อืม
เขามีความใส่ใจดูแลเราตื่นเช้ามาเขาจะเตรียมให้เสร็จหมดไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอะไรต่ออะไรถุงเท้ากางเกงในเขาจะดูให้หมด
อืม
จะบอกเลยพ่อวันนี้ไปตรงนี้นะถ่ายที่นี่ที่นี่นะถ่ายเรื่องนี้เรื่องนี้
อืม
เราก็สบายกลับมาก็ เหนื่อยไหมถามเนี่ยเหนื่อยไหมทานน้ำเย็นไหมอะไรเนี่ยคือมันนิดหน่อยเนี่ยมันทำให้เราซึมซับว่าผู้หญิงคนนี้เออชีวิตเราอาจจะ ดำเนินชีวิตอาจจะผิดบ้างนะ
อืม
แต่ที่เราคิดถูกคือที่เลือกเขาเป็นภรรยานี่แหละเป็นคู่ชีวิตนี่
อืม อืม ความผิดพลาดที่ผ่านมาในอดีตเด็กสมัยรุ่นใหม่แบบนี้บางทีตัดสินใจหุนหันพลันแล่นไปนะคะ
อืม อือฮึอืม
เลือกในทางที่ผิดไปบ้าง
อือฮึ
พ่อรองในฐานะที่เป็นคนที่มีประสบการณ์มาก่อนอยากจะบอกอะไรกับเด็กรุ่นหลังๆแบบนั้นบ้างคะ
อือฮึอืม คือการตัดสินใจสำคัญนะ คือพ่อรองเป็นคนที่รักษาคำพูด
ค่ะ
วันที่พ่อรองเดินเข้าไปคนเดียวเข้าไปหาคุณพ่อคุณแม่เขา ไม่มีผู้ใหญ่แม้แต่คนเดียว คุณพ่อคุณแม่เขาถามมาทำไม บอกผมจะมาขอทุมเป็นภรรยาผมพ่อแม่เขาตกใจเลย
ค่ะ
เอ็งบ้าเปล่าเนี่ยแทนที่จะมีผู้ใหญ่มาเข้าไปคนเดียวไปขอ แล้วบ้านเขาก็กึ่งนักเลงพอสมควร เขาก็บอกว่าคุณจะดูแลลูกผมได้เลยผมก็ พ่อรองก็บอกว่า ผมจะดูแลทุมเท่าชีวิตผม
อืม
ผมจะไม่ให้ทุมลำบาก
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อมันมีอะไรเกิดขึ้นเราพูดกับผู้หลักผู้ใหญ่พูดกับคุณพ่อเขาไว้
ค่ะ
เราก็ต้องดูแลจนสุดชีวิตเรา
อืม
วันที่เขาเจ็บหนักวันที่เขาไม่ไหวแล้ววันนั้นนะ ยืนเนี่ยมองไปที่เขาแล้วเรานึกในใจอย่างเดียวว่าทุม แม่อย่าเป็นอะไรนะ ถ้าแม่จะเป็นน่ะให้พ่อเป็นแทนดีกว่า
อืม
ถ้าแม่เป็นเนี่ย พ่ออยู่ไม่ได้
อืม
เราต้องยอมรับว่าเราขาดเขาไม่ได้นะ
อืมอืมค่ะ วินาทีที่มีลูก
อือฮึ
นะคะ ทั้งสองคนแต่งงานกันมาระยะหนึ่ง
อือฮึ
จนผ่านช่วงเวลามาแล้วก็มีลูก
อืม
กลายเป็นพ่อคนกับการเป็นสามีของภรรยาต่างกันยังไงคะ
อืม ความรับผิดชอบมันเพิ่มขึ้น
ค่ะ
วันที่ไปดูเนี่ยพอลูกคลอดมาปังเนี่ย เราดีใจว่าเราได้ลูกแล้วจากนี้ไปฉันเป็นพ่อคนแล้ว พอดีใจตรงนั้นเสร็จก็มานั่งคิดว่าในชีวิตตัวเองที่ผ่านมาทำอะไรผิดพลาดมาบ้าง
อืม
มีอะไรบ้างที่ทำแล้วคุณพ่อคุณแม่สะเทือนใจ
ค่ะ
เราต้องมาคิดทบทวนแล้วก็พยายามทำ อย่าให้ลูกต้องเป็นอย่างเราอีก
อืม
อะไรที่เราทำไม่ได้คุณพ่อคุณแม่อยากให้ทำแล้วทำไม่ได้เราก็พยายาม บอกให้ลูกแนะแนวทางเขาว่าลูกต้องทำอย่างนี้นะการศึกษาเหมือนกัน อย่าไปบังคับเขาอย่าไปบังคับให้ลูกต้องสนองตัณหาของตัวเอง
อืม
แต่เราต้องสนองตัณหาของลูกว่าลูกเขาอยากเป็นอะไร
ค่ะ อืม
พ่อก็ประคับประคองเขาเรื่อยคือพ่อกับแม่อยู่ดูแลลูกไม่ได้เป็นกรรมการนะเป็นแค่ไลน์แมน
ค่ะ อืม
คอยเป่านกหวีดปริ๊ดเฮ้ยออกนอกสนาม offside offside เข้าไปเข้าไปเข้าไปดูจนกระทั่งเขาจบปริญญาโทโดยที่พ่อไม่ได้บังคับ
อืม
ทุกคนจบปริญญาโทหมด
อืม
ก็โอเค
อืมค่ะแม่ทุมล่ะคะวินาทีแรกที่ เป็นแม่คน
เหมือนกัน
อืม
ความคิดเหมือนกัน
อืม ตกลงจะไม่คิดอะไรเลยจะเหมือนพ่อทั้งหมดเลยเหรอ
ก็เราจะปรึกษากัน
อืม
ปรึกษากันแล้วก็อย่างนี้ดีไหม
ค่ะ
ดีไหมดีไหมเราจะไม่เอามาแบบ
อืม
มีปัญหากัน
อืม เวลาทะเลาะกันแก้ปัญหาให้ผ่านไปได้ยังไงคะ
คือเวลาทะเลาะกันเราต้องยอมรับว่า มันจะแรงด้วยกัน
ทั้งคู่เลยเหรอฮะ
มันทั้งคู่เพราะฉะนั้นมันต้องมีคนคนหนึ่งยอมเสียสละต้องลดลง
แล้วคนนั้นคือ
พ่อ
<laughs> ส่วนใหญ่
แต่ไม่ใช่พ่อคนเดียวนะเหมือนกัน
ค่ะ
บางทีก็แม่
เวลาพ่อของขึ้นเนี่ยพ่อแรงมากแทนที่แม่เขาก็ลดใจเย็นพ่อไม่เอาหน้ามีอะไรพูดค่อยพูดกัน แต่ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยทะเลาะกันให้ลูกเห็น
อืม อืม
ถ้ามีปัญหาจำเป็นมาต้องเถียงกันแน่ๆมันไม่ไหวแล้วมันต้องเถียงต้องมีปากมีเสียงกันแม่ไปขึ้นรถ
ค่ะ อืม
นั่งรถไปก็เถียงกันไปเถียงกันไปไปวนรอบซอยเรียบร้อยกลับเข้าบ้านไม่มีอะไรนะเงียบนะจบ
อืมอืม
ก็กลับเข้ามาบ้าน
ค่ะคิดว่าตรงนี้มันเป็นความสำคัญ
อืม
ยังไงบ้างคะคือบางคนอาจจะมองข้ามจุดนี้ไปบางคนทะเลาะให้ลูกเห็น
ไม่ ไม่ดีฮะเพราะเรามีความรู้สึกว่าการที่พ่อแม่มานั่งทะเลาะกันให้ลูกเห็นเนี่ย ลูกคิดหนักนะ ลูกจะเป็นเด็กเก็บกดเป็นเด็กคิดมากพ่อกับแม่ทำไมต้องมีปัญหากัน
อืม
แต่ขณะเดียวกันเขามองเห็นพ่อกับแม่หัวเราะต่อกระซิกกันตลอดแม่ถามพ่อทานข้าวไหมพ่อป้อนข้าวแม่คือภาพดีๆที่เขาเห็นเนี่ยมันก็ทำให้เขาได้เออ
อืม
ฉันจะทำอย่างนี้นะโตขึ้นฉันเป็นผู้ใหญ่ฉันมีลูกมีเต้าฉันต้องทำอย่างพ่ออย่างแม่ฉันอืม
อืม อืมแล้วลูกอย่างกรณีของคุณยุ้ยนะคะเติบโตขึ้นมาเป็นอย่างที่เราคิดไหมคะ
อืม
เป็นค่ะ
<laughs> ตอบ
<laughs> ยังไง
ตอบ
เร็วเหลือเกิน
บ้าง
เลยตอบเลยเป็นค่ะ
ยังไงคะ
อืม
ยังไงที่คุณ
แล้วอารมณ์ดี
อืม
อารมณ์ดีมากเลยแต่ก็แต่งงานนี่อารมณ์เขาดีมาก
อืม เขาเป็นเด็กอารมณ์ดีมาตั้งแต่เด็กแล้วเป็นเด็กเรียนคือยุ้ยเป็นเด็กเรียนตั้งแต่เด็กเลย
ค่ะ
แล้วเก่งมากเลย
แล้วก็ไม่เที่ยว เป็นตั้งแต่เด็กเป็นคนที่ไม่ชอบเที่ยวมาตั้ง
ชอบอยู่กับครอบครัว
ชอบอยู่กับครอบครัวไปไหนจะติดพ่อ
ค่ะ
ไปกับพ่อตลอด ไปไหนก็ต้องติดเป็นลูกแง่
อืมค่ะจากเป็นสามีของภรรยาเป็นพ่อของลูก
อือหือ
วันนี้ เป็นคุณตา
คุณตา
ของหลานแล้ว
ใช่
เปลี่ยนไปอีกไหมคะ
เปลี่ยนอีกแบบนี้อีกคือเรารู้สึกมันผูกพันอย่างเนี้ยเขาไม่สบายแม่เขาเลยพาไปให้หมอดูที่โรงพยาบาลก็นอนโรงพยาบาล2 วัน โทรศัพท์เข้ามาเราก็รับโทรศัพท์เราคิดถึงหลานก็เลยจะโทรไปหาอยู่แล้ว
ค่ะ
บังเอิญยายยุ้ยโทรเข้ามาก่อน พอเรารับฮัลโหลถึงตาถึงตา
อืม
เออเราก็โอ้ยตายแล้วเราผิดหรือเปล่าที่เราไม่ได้ไปเยี่ยมหลานเลยเพราะงานพอเต็มไปหมดเลยมันไปไหนไม่ได้จริงๆอย่างวันนี้ก็ นัดพวกหนูไว้มันก็ไม่รู้จะไปยังไง
ค่ะ อืม
แต่ยุ้ยบอกเดี๋ยวเขาจะกลับก็โอเค
โอ
อืม
คือเรามีความรู้สึกว่าพอเราห่างเขาเนี่ยคิดถึงหลานหน้าหลานมันลอยอยู่พอ
เค
ค่ะ
เรากลับมาบ้านเขาเปิดประตูรับตากาเขาบอกแม่ก็รับตากาพอเราเดินเข้ามาเหนื่อยตาเหนื่อยตา
อืมอืม
แต่ถามว่าเราเหนื่อยไหมอะไรเนี่ย มันก็เป็นกำลังใจให้เราได้
ค่ะแม่ทุมล่ะคะพอเป็นคุณยายแล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหหนักเลย
หลงหลานไหมคะ หลงไหมหลงหลานไหมคะ
โอ้ดิ
หลงมาก
หลงมากแล้วแบบ เขาก็หลงยายเหมือนกัน
อืม
เขาฉลาด
แปลกนะ แปลกจริง
ค่ะ
เขาเป็นเด็กเนี่ยเขาลงมาถึงเขาเห็นว่ายายให้คนนวดขาเพราะแม่จะปวดขาตอนนี้ปวดขาประจำนวดขาพอเขาลงมาถึงเขาเห็นปั๊บเขาเข้าไปเลยนะ
ๆเข้าไปเลย
เขานวดขายายนวดอีก
นวดให้เหรอฮะ
นวดเลย
ข้างหนึ่ง ปีนขึ้นเตียงไม่มีใคร
โดยที่ไม่มีใครสอนเขา
ไม่มีใครสอน
สอน และเวลาเขาเข็นรถเข็นยายเนี่ยเขาเข็นเข้าไปเขาจะวิ่งมาเลยเขาจะผลักออกไปเขาจะเข็นเอง
อืมขอเข็น
ขอเข็นเอง
เออ
อืม
แปลกไหม
เออ ภูมิใจดีใจไหมคะ
ดีใจสิ
<laughs>
มันเป็นเองอ่ะ
อืม บางคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่า จุดเริ่มต้นของชีวิตคู่ของคุณรองเค้ามูลคดีกับคุณปทุมวดีเนี่ยเริ่มขึ้นได้ยังไงให้พ่อรองเล่าย้อนให้ฟังหน่อย
โอ้มันนานมากเลย
45 ปีก่อน
ใช่คือตอนนั้นพ่อทำงานเป็นพนักงานอยู่ สถานีโทรทัศน์
ค่ะ
ช่อง 4 บางขุนพรหมซึ่งเป็นโทรทัศน์ช่องแรกของเมืองไทย
ค่ะ
พ่อทำงานเป็นผู้กำกับเวทีก็ดูแลเกี่ยวในห้องส่งเวทีทั้งหมด แม่เนี่ยเขามารายการเพลงยามเย็น ของพี่นฤทธิ์อาลี
อืม
เขามาทำรายการแล้วก็บังเอิญต้องไปทำรายการนั้นพอดีเลย ก็มาทำปังก็ เว้ยนักร้องสวยๆเยอะแยะเลยก็ไปชอบเพื่อนเขา
อืมเอาไม่ได้ชอบเขา
ชอบไม่ได้ชอบเลยไปชอบเพื่อนเขา ชอบอยู่ก็อยู่กัน เจอกันทักทายกันไปหาไปคุยแต่ทุกครั้งที่อยู่หลังๆเนี่ยพอเจอกันมันจะต้องทะเลาะกันตลอด
ค่ะ
พอทะเลาะกันเราก็มาถามเขาเฮ้ยทุมเป็นไรวะ
อืม
เพื่อนนายเราว่าบ้าวะเจอหน้าเราเป็นต้องทะเลาะตลอดพูดอะไรผิดหูตลอดเลยเขาก็บอกลองเธอแก้อย่างนี้สิอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อืม อ๋อเป็นที่ปรึกษา
ครับพี่จ๋าเราก็เอามาพูดกับแฟนเรามันก็เป็นจริงคุยกันรู้เรื่องตลอดเวลาแต่ตอนหลังเขามาเราต้องนั่งแก้ต้องมาปรึกษาอย่างนี้ทุกวันเขาไม่ไหว ตัดสินใจเอาเราต่างคนต่างอยู่ดีกว่า
อืม
ก็เลิกกับเขาพอเลิกเสร็จก็มาเที่ยวคืนนี้เขาก็ไปเที่ยวอยู่แล้วเที่ยวกับพวกเราทุกวันอยู่แล้ววันไหนเราไปกับแฟนเขาก็ยังเที่ยวกับเพื่อนเราเที่ยวกับจิรศักดิ์ปิ่นสุวรรณเที่ยวกับใครตะใครเยอะแยะเดี๋ยวไปแล้วก็กลับมาเข้ากวนตามเดิมเพราะตอนนี้ไม่มีแฟนละกลับมาเข้ากวน
อืม
ก็เที่ยวด้วยกันเที่ยวด้วยกันเรารถชนเขาก็โผล่ไปที่โรงพยาบาลเราไม่สบายเขาโผล่ไปยืนข้างเตียงเราก็นึกในใจผู้หญิงคนนี้ นะ
ใช้ได้นะ
ใช้ได้เลย
อืม
ใจเขาก็ใจเราพอกันเลย วันหนึ่งนั่งทานข้าวก็อยู่เพื่อนฝูงเยอะแยะก็จับมือก็เฮ้ยทุม นายกับเราแต่งงานกันแล้ววะ
ไม่มี
ไม่มีเลย
ลุยลุย
เขาก็บอกว่าก็ได้แต่นายต้องไปขอพ่อแม่เรานะ
โอ้โหนี่นักเลงพอกัน
<laughs> ก็ไปก็ขอก็โอเคก็จบ
พ่อแม่แม่ก็เป็นนักเลง
อืม ทำไมทำให้รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้คือคนที่ใช่ในชีวิตคะ
คือเรามีปัญหาอะไรปรึกษาเขาเขาแก้เราได้หมดเลย
อืม
บางทีเราตันไม่รู้จะแก้ยังไงแม้แต่ปัญหาส่วนตัวเรื่องงานมาถามนายทำไมอย่างนี้ฉันว่าเจ้านายฉันแย่มากเลยทุมฉันจะไม่ไหวเลยนะเขาก็สอนเธอต้องใจเย็นๆได้ทุกเรื่องคือมีเรื่องอะไร
คุยทุกเรื่องเลย
เขาสามารถ ที่จะแก้ไขปัญหาเราได้หมด
อืม
ยิ่งกับโนบิตะอีกไอ้โดเรมอนอีกยิ่งกับโดเรมอนอีกแก้ปัญหา
<laughs>
ใช่
ได้หมดเลย
<laughs>
<laughs> จริงๆเราก็เลยคิดว่าถ้าเรามีผู้หญิงคนนี้ไว้ข้างตัวเราคงไม่เลวนะ เรามีปัญหาอะไรบางทีเราคิดอะไรไม่ออกปรึกษาได้
อืม อืมคุยได้นะคะ
อืม อืม
ค่ะ
แม่ล่ะคะ อะไรคือความประทับใจครั้งแรกที่พบกับพ่อรอง
เพราะเราเป็นคนพูด มีเหตุผล
อืมเป็นผู้ใหญ่
เป็นผู้ใหญ่
ค่ะ
มีอะไรที่เป็นไม่เลอะเทอะ
อืม
เวลาสนุกก็สนุกเวลามีเหตุผลก็มีเหตุผล
อืม
ไม่บ้าบอคอแตก แต่ใคร คนข้างนอกเห็นสนุกสนานอะไรเงี้ย จะนึกว่าพ่อเป็นคนสนุกอะไรไร้เหตุผลแต่เวลาจริงๆพ่อจะไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
คนละแบบ
ค่ะ
อืม
ก็เลย ความรู้สึกก็เลย
ค่อยๆเริ่มขึ้น
ค่อยๆเริ่มขึ้นจนเป็นความรัก
อืม อืมค่ะจนอยู่กันมาได้ตั้ง45ปี
ใช่
45 ปีนี้ไม่น้อยเลยนะคะ
<laughs> ไม่น้อย
อืม
อยู่กันมาก็ต้องผ่านอุปสรรคกันมาเยอะ
เยอะมาก
มีครั้งไหนที่พ่อรองรู้สึกว่าเป็นความผิดถ้าอยากจะย้อนเวลากลับไปแล้วกลับไปแก้ไขซึ่งจะไม่ทำให้คนในครอบครัวเราหรือว่าแม่ทุมที่อยู่ข้างๆเราเสียใจ
อืม พ่อมีเรื่องเดียวอะ เรื่องเดียวก็คือตอนนั้นก็ที่จริงๆเอาความผิดจริงๆนะคือพ่อไปเซ็นค้ำประกันเพื่อน
อืม
เซ็นค้ำประกันเพื่อนแต่ละเพื่อนไม่ใช้
ค่ะ
เจ้าของเงินเขาก็เป็นเพื่อนรักกับเราเนี่ย
อืม
เราก็นึกไม่ถึงว่าเขาจะฟ้อง
อืม
พอฟ้องเสร็จเราก็พยายามติดต่อให้คนที่ยืมซึ่งเป็นเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยเขาต้องเอามาเคลียร์เขาทีนี้มันก็ตามกันไปก็ไม่เจอตามกันไปสุดท้ายเพื่อนคนนี้โดนจับมันก็เลยกำหนดแล้วเขาสั่งยึดทรัพย์หมด
อืม อืม
เราก็กำลังถ่ายละครอยู่ ทุมโทรไปบอกว่าบ้านเราถูกยึดทรัพย์หมดแล้วพ่อก็กลับมาขออนุญาตเจ้ากองถ่ายกลับมาตอนนั้นยุ้ยยังเพิ่งจะอยู่ชั้นประถมตอน
อืม อืม
กลับมาถึงแม่ลูกนั่งกระจองงองแง เราก็นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยตรงหน้าประตู
อืม
เราก็บอกว่าพ่อขอโทษ
อืม
เขาก็พูดคำว่า พ่อไม่ต้องขอโทษหรอก มันไม่ใช่ความผิดหรอก คือจริงๆแล้วความมีน้ำใจของพ่อ
อืม
แต่พ่อนึกไม่ถึงว่าเขาจะทำลายเรา
อืม
ไม่เป็นไรหรอกพ่อเดี๋ยวเราก็ทำใหม่ได้
อืม
พ่อจะทำอีกก็แล้วกัน
อืมพ่อรองอยู่ในวงการบันเทิงมานานขนาดไหนแล้วคะ
ครับ 50 กว่าปีนะ
50 กว่าปี
พ่อเข้าวงการบันเทิงตั้งแต่ปี 2498
โอ้โห
56 ปี
57 ปีด้วยซ้ำประมาณ57 ปีโหยาวนานขนาดนั้น
ครับ ห้าห้า อืมอืม
ตอนที่เราเข้ามาทำงานแรกๆในวงการบันเทิงมันมีความหวือหวามีความศิวิไลอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่านี่คือ
ไม่หรอกแรกๆเนี่ยมันเข้ามาหนึ่งเพราะว่าคุณพ่อเป็นเจ้าของคณะละครวิทยุ
อืม ค่ะ
ก็จับให้เราแสดงละครวิทยุจนถ้าเราพูดคล่องพอพูดคล่องคนเห็นก็ชวนมาแสดงละครทีวีตอนนั้นเราเองก็ไม่ได้อะไรนักหนาก็แสดงคุณพ่อให้มาแสดงก็มาแสดงแต่พอตอนหลังๆมันค่อยๆซึมซับมา
ค่ะ ค่ะ
ได้รู้จักรุ่นพี่ ได้รู้จักพี่ป้าน้าอา มันอยู่กับคนมีฝีมือคนที่มีอะไร ความรับผิดชอบ เนี่ย
อืม
คนสมัยก่อนเนี่ยเขามีความรับผิดชอบมาก
ค่ะ
มันมีอยู่อันหนึ่งที่พ่อทำงานอยู่เนี่ยหน้าห้องส่งจะติดไว้เลย The show must go on
อืม
เนี่ยมันเป็นดาบสองคมเลยนะ
ค่ะ
The show must go on เนี่ย มันเป็นไม่อาจจะไม่เป็นดาบสองคมสำหรับคนอื่นนะแต่มันเป็นดาบสองคมสำหรับพ่อ
ยังไงคะ
คือวันที่ลูกชายเสียชีวิตเนี่ย คือเขานอนเขาเล่นแบดมินตัน เล่นเสร็จเขาขึ้นมาอาบน้ำเขาร้อนมากไม่รู้เขาเฮี้ยนอะไรปกติเขาจะนั่งให้ตัวแห้งก่อนวันนั้นเขาร้อนมากเขาเพิ่งอาบชัก พอชักก็ส่งพยาบาลแล้วก็ไปนอนเฝ้ากันน้องนะเลยยุ้ยเยอะๆไปนอนเฝ้าน้องชายเขาก็ไปนอนเฝ้าก็นอนคุยคุยกันไม่มีอะไรปัญหาเกิดขึ้นแต่เราก็รู้ว่าเขาทำท่าจะไม่ค่อยดีแล้ว ก็มีดีมีคนติดต่อเราไปถ่ายโฆษณากระทุมกระยุ้ย เราก็เอารับแล้วก็บอกลูกพรุ่งนี้เช้าพ่อต้องไปถ่ายโฆษณานะลูกนะพ่อไป6 โมงเช้านะหนูนอนรอพ่อนะเสร็จแล้วพ่อรับเงินมาปังเอามาจ่ายค่าโรงพยาบาลแล้วเรากลับบ้านอยากทานอะไรเดี๋ยวพ่อพาไปทานเขาบอกโอเคเราจำได้แล้วโอเค เราก็ไปถ่าย ปรากฏพอไปถึงกองถ่ายนั่งอยู่10 โมงก็แล้ว9 โมงกว่าจะ10 โมงเขาก็ยังไม่ถ่ายเรามาตั้งแต่2 โมงเช้า เราก็ไปถามเขาว่าจะถ่ายพ่อรองเมื่อไหร่เนี่ยบอกยังไม่ถ่ายขอถ่ายแม่ทุมกับยุ้ยก่อนเจาะก่อนพ่อรองจะถ่ายช่วงบ่าย แล้วก็มาบอกทุมขอไปเยี่ยมลูกนะคือตอนนั้นมีความรู้สึกว่า
ไม่สบายใจนะ
มันหงุดหงิดมากเลย
อืม
แล้วก็ออกมาปั๊บก็ขึ้นรถขับมาจากด่านบางนาขึ้นด่านบางนากำลังเข้าด่านมีโทรศัพท์ขึ้นเราก็รับโทรศัพท์ หมอจากโรงพยาบาลโทรมาถามว่าตอนนี้อารองอยู่ไหนคะ บอกอารองอยู่บนด่านบางนาลูกมีอะไรบอกอารองคิดว่าอารองจะขับรถจากด่านบางนาถึงโรงพยาบาลใช้เวลาเท่าไหร่
อืม
อารองกดโทรพ่อรองกดโทรศัพท์ทิ้งรู้แล้วว่าอะไรเกิดขึ้น
อืม
ขับมาถึงโรงพยาบาลปรากฏว่าลูกชายเสียไปประมาณเกือบ5 นาที
อืม
ไปถึงแล้วก็
ไม่ทัน
ไม่ทันก็ไปถึงแล้วก็ ร้องไห้อ่ะก็เสียใจลูกคนโตด้วยเสียใจแล้วก็บอก
อืม
พ่อขอร้องแค่นี้จากนี้ไปพ่อจะไม่ร้องละ
ค่ะ
พ่อจะกลับไปบอกแม่กับน้อง
อืม
เขาก็โทรตามเราปิดโทรศัพท์เขาก็โทรตามเราโทรไม่ได้เขาโทรเข้าโรงพยาบาลกองถ่ายอ่ะ โรงพยาบาลบอกไม่กล้าบอกเพราะว่าลูกชายเพิ่งเสีย
อืม
เขาก็ช็อกกันทั้งกองถ่ายคือถ้าเรากลับไปถึงกองถ่ายเราไปบอกยายทุมหรือบอกน้องยุ้ยว่าลูกชายเสียงานเขาพังแน่
อืม
แม่นี่ต้องกรี๊ดสลบแน่
อืม
เขาก็ คือทุกคนจะพูดกับเราว่าอย่าพูดก็พูดไม่ได้เราปิดโทรศัพท์
อืม
แต่พอเรียบร้อย ร้องไห้ตรงลูกเสร็จเรียบร้อยก็ไปล้างหน้าล้างตาก็ขับรถกลับมากองถ่ายทุกคนจ้องเป็นตาเดียวเลยแล้วเดินหัวเราะก็ไปเลย เขาถามพอดีว่าพ่อลูกเป็นไงโอ้ยสบาย นอนหลับสบายตอนนี้บอกรอเมื่อไหร่แม่เสร็จให้รีบไปแล้วกัน
อืม
เราก็มาทำงาน ทำการไปทุกคนก็มองว่าเราจะมีอะไรผิดปกติมันก็ไม่มีเหมือนเดิมหมดแต่พอเขาสั่งคัดทีเราวิ่งเข้าห้องน้ำที
ค่ะ
แม่นี่เขาบอกทำไมเอ๊ะทำไมวันนี้พ่อเข้าห้องน้ำบ่อยจังบอกไม่รู้เป็นไรปวดต้องฉี่เรื่อยเลยแต่จริงแม่ก็ไปร้องไห้
อืม อืม
แล้วออกมาทำงานต่อจน5 โมงเย็น ตั้งแต่11 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น
อืม
พอ5 โมงเย็นออกมาปังเขาทุงเขาบอกเออโทรหาลูกหน่อยเป็นไงมั่งเขาพยายามโทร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 หาลูกน้องลูกน้องทุกคนปิดโทรศัพท์หมด
อืม
คุณแม่ของพ่อรองเองก็ปิดโทรศัพท์คือทุกคนปิดหมดเลย
อืม
เขาก็โทรเข้าโรงพยาบาลโทรโรงพยาบาลก็ไม่รับสายไม่อะไรเราบอกจะไม่จะโทรเลย ลูกไปสบายตั้งแต่11 โมงเช้ากรี๊ดสลบเลยจริงๆ
อืม
คือถ้าเรามาบอกตอนนั้นอะ อะไรมันก็
อืม
พ่อก็มาคิดว่าหนึ่ง เราไม่ใช่หมอเราช่วยอะไรลูกไม่ได้หรอก
ค่ะ
เมื่อเขาจะต้องไปมันก็ต้องให้เป็นไปตาม นะมันต้องไปอ่ะ
อืม
สู้เรามาทำงานให้เสร็จนะทำงานให้ดีที่สุด
เออ
และเอาสตังค์ที่ได้เนี่ยมาดูแลลูกมาดูแลงานเขาให้ดีไม่ดีกว่าเลย
อืม
คนเราต้องตัดเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานแยกออกจากกันให้ได้
อืม
ปัจจุบันที่มันเละเทะเพราะว่ามันตัดเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานไม่ได้
อืม
มาเราเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวมาปนกันมาถึงเละ
เออ
อืมค่ะค่ะแม่ทุมมีอะไรเสริมไหมคะมุม
อืม
เติมไม่ได้แล้วติดคอเลย
<laughs> ไม่ค่อยสบายนะคะ
ไม่สบายแล้ว
ไม่ค่อยสบายนะคะ
ฮะ
แล้ว พ่อรองมีการควบคุมอารมณ์ในช่วงเวลานั้นคือทราบว่ามันยากลำบากที่จะผ่านไป
อืมใช่ใช่
เราคิดอะไรก่อนเป็นอย่างแรกคือไม่อยากให้งานเขาพัง
อันนั้นแหละคืออย่างแรกเลยอย่างแรกเลยงานเขาต้องเสร็จงานเขาต้องดี
อันนั้นคืออย่างแรก อืม
อย่างที่เขาหวังว่าที่เขาติดต่อเราไปแสดงเนี่ยเพราะเขาอยากได้อย่างนี้มันต้องตลกมันต้องสนุกสนาน
อืม อืม
ต้องทำเขาให้ดีที่สุดเรื่องส่วนตัวแยกเอาไว้ก่อน
อืม
ปรากฏก็ทำได้ดีที่สุด
แล้วทำอารมณ์ยังไงอะคะในช่วงเวลานั้น
มันทำได้เออก็แปลกเจ้าของเขาชอบใจมากเขาขำเราแสดงเขาขำมากเลย
อืม
จริงๆเขายายทุมน่ะเกือบจะรู้ตั้งแต่แรกเลยพอเสร็จงานปังเขาบอกเดี๋ยวไปเลี้ยงข้าวกันไปอะไรกันเนี่ยเราก็บอกได้ได้ได้เดี๋ยวไปกินข้าวกันแต่เจ้าของพอเลิกปั๊บเจ้าของสินค้าเขาเอาสตังค์ใส่ซองขาวมาซองนึงนี่ก็สงสัยเอ๊ะทำไมเอาตังค์มาให้เราทำไมค่าอะไรบอกเขาเปล่าหรอกเขานึกได้เขามีธุระเขาเลยเอาตังค์ให้พ่อบอกพาแม่ไปทานข้าวเดี๋ยวไปรับไปซื้อของให้ลูกกินด้วย
อืม คือพยายามต้องแก้สถานการณ์ในเวลานั้นไป
ต้องแก้ปัญหาต่างๆจริงๆเขาเอาเงินมาช่วยงานศพอะไร
อืมค่ะ
อืม
เอออันนี้คือหลักคิดของการทำงานอย่างหนึ่งนะคะ
อ่าฮะ
มองเด็กรุ่นใหม่ๆตอนนี้ความรับผิดชอบไม่ค่อยจะมีข่าวมาเยอะหลายคนเบี้ยวงานบ้างอย่างโน้นอย่างนี้บ้างมาสายบ้าง
อ่า อืม คืออันนี้เราต้องพูดกันอย่างนี้นะว่า อย่าเพิ่งไปโทษเด็กนะเอาหยุดเรื่องเด็กไว้ก่อนทีนี้เรา
ค่ะ
ต้องสอนเขาคนที่นำเขาเข้ามาสู่วงการเนี่ยอย่าไปสอนแต่ acting acting acting
อืม อันนี้คือสิ่งรอง
เออ
อืม
ต้องสอนจริยธรรมสอนการอยู่ในวงการเขาซะก่อนว่าคนในวงการบันเทิงเขาต้องอยู่อย่างมีกฎกติกามารยาทซึ่งมันตรงเป๊ะเลยนะยิ่งกว่านักกอล์ฟอีกต้องมีกฎต้องมีกติกาต้องมีมารยาท
อืม ค่ะ ค่ะ
เด็กบางคนสมัยนี้มารยาทก็ไม่ค่อยดีเท่าที่ควร
อืม
กฎนี่ไม่ต้องกลัวเลยว่าแหกกฎตลอด
ค่ะ
เขานัด8 โมงมา9 โมงครึ่ง บ่าย2 โมงจะไปอะไรอย่างเงี้ยมัน จะไปโทษเด็กก็ไม่ได้ วันดีคืนดีเรามานึกภาพง่ายๆแบบเขาเต้นรำเต้นอยู่ ในผับนะ มีคนไปเห็นคนหน้าตาดีชวนน้องไปเล่นละครไหมดีเล่นได้เหรอพี่ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่ไปปั้นเอาตกลงพี่เอามาเลยเอามาฝากหนูผมมีเด็กคนหนึ่งเอามาอยากให้เอามาแสดงละครอุ้ยหน้าตาดีจังเลยเอาให้เขาเล่นละครไม่มีใครสอนเขาเลยว่าเขาควรจะทำตัวยังไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอะไรทนก็ไปโทษเด็กโทษเด็ก เนี่ย
อืม
ต้องสอนเขาพอเห็นเขาผิดปังต้องบอกไม่เอานะคนในวงการบันเทิงเนี่ยเขาอยู่อย่างนี้ไม่ได้ถ้าเราจะคิดจะอยู่นานๆอย่างรุ่นผู้ใหญ่รุ่นพี่ป้าน้าอาต้องทำตัวสมัยต้องมีกฎมีกติกามีมารยาทมันต้องสอนเขาแต่ว่าไม่เคยมีใครสอนเขา
ค่ะค่ะแสดงว่าการเข้าสู่วงการบันเทิงที่ง่ายเกินไปเร็วเกินไปดังเร็วก็ทำให้ดับเร็วได้เหมือนกัน
อืมใช่ ถูกต้อง เราจะอยู่แบบจรวดหรืออยู่แบบบั้งไฟอ่ะ
อืม
บั้งไฟมันขึ้นเร็วนะปึ้งไปแล้วเดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็ตก
วานก็รัก วันนี้รักเธอ พรุ่งนี้ก็รักเธอ พอใจที่มีเธอ ไม่มีอีกแล้ว ใครจะมาเข้าใจ ฉันได้ดีอย่างเธอ ตอบแทนเธอ รักเดียวใจเดียว ดังทะเล โอบกอดด้วยพื้นทราย